กูซ่อมเครื่อง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ยมันอยู่กับกูพวกมึงพวกมึง
มัน ไอต่อมาหากูดิ
มึงอยู่ไหน โอ้ โอ้
แต่เตยอยู่ตรงนั้นนะเห็นใช่ปะ น่ะ ช่วยหน่อยโอเคสวย ปะ แถว
เฮ้ยกูเพิ่งโดนครั้งแรกกูอยู่ได้เพื่อน
กูขอไปหาโทเทม
คน
ตรงเนี้ยแหละ ไปหาโทเทมเหรอมี กูว่ามันไม่น่ามีบาร์บีคิวนะไอตัวนะ
ไอ้บังให้กูหน่อยดิบังให้กูหน่อยดิ
ไอต่อแต่
บังไม่ได้
ถึงไม่มีบาร์บีคิวมันก็เห็นว่าตรงนั้นไอต่อ ถ้ากู perfect อีกรอบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
น่าจะเต็ม
เออต้องงั้นดิ ต้องงั้นดิ
เพื่อมึ
<laughs> ว่าพวกกูเหี้ยกันวะ มันไม่เห็นมั้ง
งกู perfect แค่3เลยนะเว้ยมันไม่เห็นเชื่อไม่เห็นเอ้ยเตยตรงนี้ไม้ทุกไม้มีไอ้นี่นะ มีแถบนะเตยมาหลุมมาลงหลุม ลงหลุมกูอยู่ในหลุม
ต่ออยู่เนี่ยอีต่ออยู่นี่
กูเจอโทเทมไฟกูเจอโทเทมไฟ
มาในหลุมกูอยู่ในหลุม
เค เคเคเคโอ้ยเหี้ยเอ้ยใจเย็น
มันไม่เห็นหรอกหลุมเนี้ยปลอดภัย
อ่านไหมล่ะ กูยังเห็นเลยมันไม่เห็นได้
<laughs> แต่มันไม่อุ้มใช่ปะ
อุ้ม
ไม่อุ้มกับเหี้ยแล้ว
ในหลุมปลอดภัยมึง
มันไม่เห็น
เพื่อนหิวไหมเพื่อนลุง
โอ้ตัวใกล้กูจัง
เตยมันวาดปะ
ว่า
วาดกระดึงสิ
อีต่อมันจะฆ่ามึงนะ
เออปล่อยมัน
เตยเจอกันในบ้าน
มามามา
ตรงนี้เหรอ
เออนี่แหละมึงนี่นะ แอบในซ่วมพี่นามิล่อซื้อให้ฆาตกรเฉยใช่ค่ะ
เตยเครื่องนี้เลย
พี่นามิหลอกพี่เตย
เดี๋ยวอีต่อตายแล้วเครื่องนี้เลยด่วน
เอาจริงเหรอจะแค้นมาความจริงเหรอดูป่ะ
เตยขอเร็วกว่านี้ได้ปะ
กูได้แค่นี้แหละ ไม่ต้องพูด
<laughs> ขอโทษนะ
ไม่ต้องพูด
ขอ perfect ถ้า perfect จะเร็ว
เพื่อนมันตายแล้วนะ
ตายแล้วใช่
หมดรีปะเนี่ย
ไม่ลิ
มันยืนนิ่งอ่ะ
กลืนกินหมดแล้วถอนกลืนกินไปแล้ว
รู้ฉันรู้ยังไง
เพื่อนผ่อนกู
ก็คง
ตอย
ปั่นไม่ได้ไปทางนั้นเพื่อน
ไม่
ขอเฟกหน่อย
เออ ไปแล้ว
อ๋อเพื่อนไปทางนั้น
ขอเฟกอีก2
เหี้ย
กูเฟกแล้วมึงเฟกหน่อย
เออกูเฟกแล้วเฟกแล้ว
เฟกอีกเฟกนึง
เออเดี๋ยวสิมันไปขึ้น โหย
เออเฟกแล้วไปประตูเลยไปประตูเลยไปประตูเลยโอ้โหโอ้โห
ใช้งานกูจังเลย
โอ้โหโอ้โหเตยเร็วเร็ว
คือกี่ความหวังเหรอไม่ให้ตัววันเหรอ
ตะวันตะวัน เพื่อนขอโทษนะ
เหี้ย
เพื่อนใครไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนกู
มึงต้องมาเปิดไหมกูมี
เอ อออกมาไอ้สัตว์เอ้ย
นั่นไงโดนไฟเจอแล้ว เฮ้ยมันมา มันมา
ก็ถอนดิ
เตย
อีต่อเอ๊ะทางนี้เปิดเลย
เตยกูไปก่อนกูไปก่อนไม่ทันมึงไปช่วยเพื่อนแล้วไปถอนโทเทมกูนอนแล้วไอ้เหี้ยมันเดินเร็ว
ไอ้เหี้ยกูต้องทำทุกอย่างเลยเหรอ
มึงซ่อนก่อนมึงซ่อนก่อนมึงซ่อนก่อนเออมึงถอนโอเคสวยเพื่อนงามงดจะหลด
เพื่อนไปเปิดดิเพื่อนไปเปิดประตูดิเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนวิ่งไปเปิดประตู
เพื่อนน่าจะรอช่วยกูเพื่อนน่าจะรอช่วยกูมึงถอนให้ได้ก็พอ
มึงต้อง
กูมีแทงหลังไม่ต้องห่วงเตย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 เออเออเตยเตย
เสร็จยัง
ไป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 
เฮ้ยเตยอย่านะ
พอดีทัน
โอเค
ประตู
แต่ไม่หลุด
เปิดประตูเปิดประตูเร็วมึงอะเปิดประตู
เปิดประตู ประตูประตูเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
อยู่ไหนไปแล้วมา
เออไป ไป ไปเลยกูมีไตอะไปเลยกูมีไตอะ ไป
โอ้โห
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าไปช่วยเตยเลย
เอ้า
มึงทำดีแล้ว